ตอนมปลายเนี่ยไม่ได้เรียนลึกขนาดนี้ค่ะ พอมาเรียนจริงๆเนี่ยในครั้งแรกๆเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกท้อแท้แล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันยากจังแต่ว่าพอเรียนจบเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราขนาดนั้น เราเองก็เป็นคนที่เก่งได้แค่ขอให้เราเนี่ยเรียนรู้จริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรดา การัญยกรนะคะ มาจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศสาขานวัตกรรมบริการดิจิทัลค่ะ เรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ หนูมีความสนใจที่อยากจะเรียน Coursera อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมกับทางมหาวิทยาลัยค่ะ ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้ให้ทุนการเรียนของ Coursera มา ก็เลยสนใจแล้วก็ลงเรียน Coursera ค่ะ หนูลงเรียน ไอ ที Support ไปค่ะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับ ไอ ที ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Infrastructure Operating System แล้วก็ Networking ค่ะ ด้วยความที่เรียนสาขา ไอ ที นะคะ แต่ว่าในสาขาเนี่ยไม่ได้เรียน ไอ ที จ๋าแต่ก็รู้สึกมีความสนใจแล้วก็อยากที่จะลองเรียนเกี่ยวกับ ไอ ที ด้วยอะค่ะ ก็เลยเลือกเรียนในคอร์สนี้ค่ะ หลังจากที่เรียนจบนะคะทำให้รู้ว่าตัวเองก็เป็นคนที่เก่งได้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เรียนครั้งแรก ๆ เลย ก็รู้สึกไม่เข้าใจค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ตอนมปลายเนี่ยไม่ได้เรียนลึกขนาดนี้ค่ะ พอมาเรียนจริงๆเนี่ยในครั้งแรกๆเนี่ยมันก็เกิดความรู้สึกท้อแท้แล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันยากจัง แต่ว่าพอเรียนจบเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจแล้วว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราขนาดนั้น เราเองก็เป็นคนที่เก่งได้ แค่ขอให้เราเนี่ยเรียนรู้จริง ๆ ค่ะ หนูรู้สึกว่ายิ่งเรียนยิ่งเข้าใจค่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกอยากที่จะเรียนต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันยากแล้วก็ไม่อยากจะเรียนแล้ว เพราะว่าไม่เข้าใจเลยต้องไปศึกษาข้างนอกเอง พอเรียนไปเรื่อยๆเรียนทุกวันมันก็รู้สึกว่าเออเราก็เราเองก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยที่เรียนเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอยากที่จะเรียนแล้วเรียนอีก เพราะว่าเราเรียนแล้วเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เราเองก็อยากเป็นคนที่เก่งเนาะก็เลยโอเค อยากเรียนเรียนไปเรื่อยๆ จะได้มีความรู้ติดตัวค่ะ Coursera เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาว่างทุกๆวันค่ะ เพราะว่า Coursera เนี่ยสามารถเลือกเรียนเองได้แล้วก็มีหลากหลายคอร์สให้เราเลือกเรียนค่ะสำหรับหนูเนี่ยเวลาเรียนเวลาทำงาน แล้วก็เวลาทำกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทำให้ไม่สามารถไปแบ่งเวลาไปเรียนคอร์สอื่นๆได้ค่ะ แต่ว่า Coursera เนี่ยสามารถตื่นเช้ามาเรียนเองได้ที่บ้านหรือไม่ก็อาบน้ำเสร็จมาเรียนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในตอนแรกนะคะ หนูมองว่ามันเป็นเรื่องที่ว่ามันยากค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยเจอมาก่อนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษด้วย แต่ว่าพอเรียนไปสักพักหนึงเนี่ยหนูก็มองว่ามันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับหนูแล้ว แต่ว่ามันเป็นความท้าทายสำหรับหนูค่ะ ที่จะต้องพยายามเรียนให้เข้าใจแล้วก็ข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้ก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็เข้าใจมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของ ไอ ที ด้วยแล้วก็เรื่องของภาษาอังกฤษด้วยค่ะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รู้สึกว่าหมดไฟในการเรียนนะคะ แต่จะบอกว่าไม่ต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นค่ะ ก็ชีวิตเราเนาะไม่ได้มีแค่เรียนอย่างเดียว ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยถ้ารู้สึกหมดไฟก็อยากจะให้ออกไปทำอะไรให้กับชีวิตให้มันมีสีสันมากขึ้น กินข้าวกับเพื่อนดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็อยากให้มาลองเรียนหรือว่าถ้ารู้สึกว่าในวันนั้นเนี่ยเหนื่อยเกินไปก็พักดีกว่าค่ะ ไม่ต้องกดดันตัวเองว่าจะต้องลุกมาเรียนในทุกๆวันค่ะ